พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้หนุ่มเมืองชล ชาแนล กับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูเมนูก่อนนะครับเมนู นี่เจเปิ้ลกำลังยุ่งอยู่เลยเจเปิ้ล
ค่อยดีอยู่นะนั่น
แซลมอนสวยมากครับแซลมอน ทำยำเชิญเลยครับ
ทำยำเชิญเลยนะคะ
ไข่แมงดาเยอะนะครับวันนี้ เยอะมากครับ เราพาเข้าไปดูยำนะครับ
เจ๊ลองเอามันไปอยู่ไกลๆนู่นเดี๋ยวมันก็เดินมา
เมนูนี้เป็นเมนูยำถั่วพูกุ้งสดนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ ดูสวยมากตายำถั่วพู เมนูนี้เจ็ดสิบบาทนะครับ หอมเจียวมาเลยหน่อย นี่น่ากินมาก เจ็ดสิบบาทนะครับชุดนี้
พี่พงส่งให้หน่อยหนึ่งสามสุดท้าย สามไข่
ต่อไปเรามาดูยำสามไข่นะครับ เมนูนี้ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทานยำจดได้เลยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ทานเผ็ดไหมคะ
มะนาวสดนะครับร้านนี้ย้ำว่ามะนาวสด
จะขอจดหน่อยนะคะ รอไม่นานค่ะ
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลุ้นดูแมงดาแน่นไหม
ค่ะ เผ็ดไหมคะลูก ค่ะสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ค่ะ
นี่แน่นนะครับไม่พลาดเลยนะครับ ไม่แน่นเราไม่ให้ไปนะครับ
ใหม่ได้ลูก
ปักได้เลยนะครับ นั่งรอแป๊บนะครับ ใส่แมงดาแน่นๆนะครับ เจอน้ำยำแซ่บๆเข้าไป แซ่บเวอร์ครับสมชื่อร้านนะครับร้านนี้ แมงดาแมงดา ยำสามไข่ร้านเราให้แมงดาเป็นตัวนะครับไม่มีแบ่งไม่มีกั๊กนะครับ มียำไข่แมงดา ยำปูมะไข่ปูม้าไข่ปลาลิกิวเลเซียวนะครับ นี่
เอายำวุ้นเส้นสองถุงค่ะ
ค่ะลูก
ราดน้ำยำแซ่บๆเข้าไป
จ้าเดี๋ยวป้าทำให้เลยค่ะ
รับประกันความแซ่บเวอร์เลยนะครับร้านนี้ ครับส่งแล้วนะครับ หลังร้านมีโต๊ะนั่งนะครับนี่ข้างหลังข้างหลังนั่งได้เลยนะครับนี่นี่นี่ ต่อไปเป็นยำหมูยอนะครับหกสิบบาทนะครับเมนูนี้
อันนี้หมูยอมังกรนะคะ
ใช้หมูยออย่างดีนะครับหมูยอมังกรเลยนะครับ นี่มะนาวคั้นกันเห็นๆนะครับ ดูน้ำยำน้ำยำ เป็นยำหมูยอนะครับ เมนูนี้หกสิบบาทนะครับ ยำหมูยอนะครับน่ากินมากหกสิบบาทไปส่งแล้ว
ยำปูม้า
ต่อไปเป็นยำปูม้าไข่แดงนะครับ เมนูนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ แกะปูกันนะครับ ขายดีนะครับร้านนี้ตั้งแต่สี่โมงไม่ทันได้หยุดเลยนะครับ หมูยอไข่แดง เมนูนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ น้ำตาลเคี่ยวนี่สูตรเจเปิ้ลเลยนะครับ สูตรเฉพาะเลยนะครับ มาดูปูม้ายำปูม้า
ขอจานร้อยหนึ่งค่ะ
ปูม้าสามตัวเลยนะครับ เพิ่มด้วยไข่แดง ปูม้าไข่แดง นี่ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ดูโดนน้ำยำแซ่บๆเข้าไปนะครับบอกเลย อร่อยครับสดครับร้านนี้
น้องเขาใส่ถุงนะครับ
จ้าจ้า
เขาบอกว่าพ่อบอกเขาจะใส่ถุงไม่ได้บอก
จ้าจ้าเอาชามไปตั้งหากไหมคะ เดี๋ยวให้ชามไปด้วย
มาไข่แดง
ไม่หรอกครับเดี๋ยวไปบ้าน
ทานยำจดได้เลยนะครับ ถ่ายกันนิสาดกันยาวๆเลยนะครับไม่ได้หยุดนะครับ นี่เมนูอะไรครับเจ๊
ยำวุ้นเส้นสองชุดค่ะ
ยำวุ้นเส้นสองชุดนะครับ ชุดละหกสิบบาทนะครับ นี่ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง แซลมอนนี่เนื้อสวยมากนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าก็มานั่งรอยำกันนะครับนี่ ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่นะครับขายดีทุกวันครับร้านนี้ ยำวุ้นเส้นสองชุดนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสจะไปหาถ่ายร้านยำอร่อยๆให้ดูนะครับ ยำวุ้นเส้นนะครับสองชุด ชุดละหกสิบบาทนะครับ จะกินสุกกินดิบบอกได้เลยครับ ร้านนี้เราลวกให้นะครับนี่หม้อลวกเราอยู่นี่เลยใกล้ๆนี่จุกๆเลยนะครับ ควันขึ้นขโมงเลยครับลวกกันสุกๆเลยนะครับ นี่นี่น้ำปลาร้าสูตรพิเศษนี่น้ำปลาร้าเราต้มเองเลยนะครับ
ตำอะไร อ้าวอย่าลืมต้มยำแม็ก
ใส่ถุงไปแล้ว
เอ่อตะวันจะต้มยำของพี่แม็กมาชามนึง
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ลองมาทานดูครับแล้วจะรู้ว่า ร้านยำแซ่บๆอยู่ที่นี่เอง
น้ำบอกเอาข้าวข้าวเลยเปล่า
หรือไม่อยากออกมานะครับเขตตัวเมืองชลบุรีนะครับ ทางร้านก็มีแกร็บฟู้ดให้แล้วนะครับสั่งได้เลยนะครับ นี่ ยำวุ้นเส้นชุดที่สองจุกๆเลยใส่ไม่ยั้งนะครับร้านนี้
ของน้องน่ารัก
เส้นสองชุดไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสองชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะครับ
ยำวุ้นเส้นสองถุงได้แล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะจะพาไปดูร้านยำอร่อยๆนะให้ถ่ายให้ดูนะครับ มากดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ นี่ครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับน้องๆมาสั่นไปทานนะครับ
ยำวุ้นเส้นของหนู ยำวุ้นเส้น
ร้านเส้นเหมือนกันค่ะลูกค่ะค่ะ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับมาลองชิมดูยำแซ่บๆนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ นี่นะครับต้มยำต้มยำ
นี่เป็นต้มยำทะเลค่ะ
ต้มยำทะเลนะครับจุกๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดู ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ โอ้ยน่ากินร้อนๆเลยครับ ครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ